ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นจัดตั้งศูนย์พักคอยและพักพิงดูแลพื้นที่ตำบลโคกสีตำบลหนองตูมตำบลบึงเนียมจังหวัดขอนแก่น
ศูนย์การศึกษาโคกศรีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น ตำบลโคกศรี อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลโคกศรี องค์การบริหารส่วนตำบลหนองตูม องค์การบริหารส่วนตำบลบึงเนียม และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพทั้งสามตำบล ได้จัดตั้งศูนย์พักคอยและพักพิงเพื่อรองรับกลุ่มเสี่ยงและผู้ติดเชื้อประจำตำบลโคกศรี ตำบลบึงเนียม ตำบลหนองตูม โดยนายสุภชัยลีเขาสูง นายอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นพร้อมคณะและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เพื่อตรวจความเรียบร้อยและความพร้อมของศูนย์พักคอยและพักพิง โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อาดารัมมัทุรพงศ์รองอธิการบดีประจำวิทยาเขตและผู้บริหารร่วมให้การต้อนรับนำเยี่ยมชมพื้นที่ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อาดัมรัมมัทุรพงศ์รองอธิการบดีประจำวิทยาเขตขอนแก่นเปิดเผยว่ามทรอีสานโดยศาสตราจารย์พิเศษดอกเตอร์สุรเกียรติเสถียรไทยนายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานและรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์โคสิทธิ์ศรีภูธรรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานมีนโยบายให้หน่วยงานในสังกัดมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานทุกวิทยาเขตร่วมกับหน่วยงานทุกพื้นที่เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่นับวันทวีคูณความรุนแรงมากยิ่งขึ้นทางมทรอีสานวิทยาเขตขอนแก่นจึงได้ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ศูนย์การศึกษาโคกศรีซึ่งวิทยาเขตขอนแก่นรับผิดชอบดูแลมีอาคารเรียนรวมอาคารปฏิบัติการโรงเก็บเครื่องจักรเครื่องมือแปลงทดสอบทั้งสาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องจักรกลเกษตรและสาขาวิชาช่างกลเกษตรคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมบ้านพักอาจารย์บ้านพักคนงานปัจจุบันนี้การเรียนการสอนได้ปรับเป็นการศึกษาออนไลน์ให้สอดคล้องกับสถานการณ์วิทยาเขตขอนแก่นจึงได้ให้ความอนุเคราะห์สถานที่เพื่อใช้จัดตั้งศูนย์พักคอยได้แก่แฟลตที่พัก สิบ ยูนิต จำนวน ยี่สิบ เตียง เป็นหน่วยพักคอยสำหรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลุ่มสีเขียว ดูแลรักษาในที่พักระหว่างรอเข้ารับการรักษาแบบผู้ป่วยในโรงพยาบาลต่อไป ส่วนอาคารเรียนรวมจำนวน สี่สิบแปด เตียง รองรับสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เตียง เป็นหน่วยพักพิงกักตัวสำหรับคนขอนแก่นที่กลับมาจากพื้นที่เสี่ยง และควบคุมเพื่อเฝ้าสังเกตอาการ และชั้นที่หนึ่งจัดตั้งเป็นศูนย์อำนวยการจำนวนหนึ่งห้อง ชั้นสองพักกักตัวสำหรับผู้หญิงจำนวนสองห้อง ห้องละแปดเตียงรวมเป็นสิบหกเตียง ชั้นที่สามถึงสี่พักกักตัวสำหรับผู้ชายจำนวนสี่ห้อง ห้องละแปดเตียงรวมสามสิบสองเตียง ณัฐพลดีอุด ทีมข่าววิทยุราชมงคลรายงาน
เลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมั่นใจ เดือนตุลาคมผลิตยาฟาวิพิราเวียได้เดือนละ สี่สิบ ล้านเม็ด นายธนกรวังบุญคงชนะ เลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ปัจจุบันรัฐบาลดำเนินการจัดหายาฟาวิพิราเวียให้เพียงพอ ทั้งการนำเข้าจากต่างประเทศและการผลิตเองในประเทศ โดยขณะนี้องค์การเภสัชกรรมหรืออภ.เริ่มผลิตได้ และจะทยอยส่งมอบตั้งแต่เดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไป ซึ่งขณะนี้มีศักยภาพการผลิตอยู่ที่เดือนละ สองถึงสี่ ล้านเม็ด ในเดือนกันยายนนี้คาดว่าจะผลิตได้จำนวน ยี่สิบสาม ล้านเม็ด และตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป จะผลิตได้ไม่น้อยกว่า สี่สิบ ล้านเม็ดต่อเดือน ปัจจุบันกระทรวงสาธารณสุขดำเนินการจ่ายยาให้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ทำโฮมไอโซเลชัน โดยพิจารณาให้ยาฟ้าทลายโจรหรือยาฟาวิพิราเวียตามระดับอาการด้วย ดังนั้นขอให้ประชาชนมั่นใจว่ายาฟาวิพิราเวียมีเพียงพอต่อการรักษาอย่างแน่นอนรับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี